สำบายดีพี่น้องอีซีสุดท้ายทุกหมังสมบอง คือช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้องนอนเล่นพี่น้อยเมื่อยมาแต่เฮ็ดงาน รถไปทางใดพี่น้อย นั่งเล่นพี่น้อง เมื่อไปนอนลอยคาพี่น้อย นั่งเล่นจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม ช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง อากาศหนาวคือเก่าพี่น้อง นอนนอนเล่นพี่น้องเอ้ย กินเตียวฮักกะยาพี่น้องเนาะกินเตียวกับบ่ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ หน้าตาก็บ่ได้แต่งพี่น้องเอ้ย มาแต่เฮ็ดครัวพี่น้องเฮ็ดเวียกรวมเนาะ นั่งเล่นพี่น้อยเมื่อยนอนพักผ่อนเนาะ อืม เสียงนกฮ้องพี่น้อง อืม โอ้ยซบก็แตกเพราะซบพี่น้อง ซบแตกพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง แดดก็บ่แห้งปานใดพี่น้องเอ้ยแดดก็เนาะ โอ้ เสียงนกฮ้องพี่น้องเอ้ย ตัวมันเป็นเครื่องครัวพี่น้อง ตัวเป็นเครื่องครัวกับห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ฝนพาพี่น้องเอ้ย ฝนพาจ้า ถ้าฝนตกแห้งๆฝนพาพี่น้องจะมีหม้องอยู่ นั่งเล่นพี่น้อง หาขึ้นมาแต่ เฮ็ดเวียกอยู่ครัวขึ้นมากินข้าวเที่ยงเนาะ มื้ออื่นข้าวแต่บ่ทันกินดอกพี่น้องกินเตี๋ยว กินเตี๋ยวนะ หากันแล้วพี่น้อง อืมเนาะอยากกินข้าวแล้วเนาะ เริ่มแดดพี่น้องแดดอ่อนๆพี่น้องเริ่มแดดพี่น้องแดดแป่งเลยไปพี่น้องไปไปพี่น้องเบิ่งเนาะซุ่มวิวแดดเด้อมาแปะพี่น้องมาแปะเปิดสลับครบหากเป็นดอกพี่น้องมาแปะเนี่ยสลับกบพี่น้องอืมหากเป็นหมากนะหากหมากทอดหมากน้อยๆพี่น้องอากาศน้อยตอนเริ่มแดดพี่น้องเสียงรถผักบงตัวมันจะเป็นผักกาดบงพี่น้องมันจะเป็นเป็นเป็นผักบัวนี่ผักบัวหากงามพี่น้องแต่ผักกาดทำบงเด้อพี่น้องเด้อกาดบงพี่น้องบงผักกาดจ้าหน้าบ้านพี่น้องยังพาแล้วหน้าบ้านยังพาแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวหาสั่งเสานั่นตัวสั่งเสายังบ่ทันบ่ทันได้มาพี่น้องสามต้นพี่น้องเฮ็ดหน้าบ้านยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็มาประตูตัวนี้ก็เทิบมาอีกพี่น้องวางพี่น้องนี่นี่เทิบวางนี่ออกมาก็กระเทิบมาพี่พี่น้องฝนพาฝนพาแห้ง ฮ้อนแดดฮ้อนแดด แดดแห้งแห้งพี่น้อง เออ ลูกสาวก็นอนพี่น้อง โอ้ยสาวขี้งอนพี่น้อง ขี้งอน ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย ผักสลัดพี่น้อง บงผักบงผักสลัดพี่น้องเอ้ย บงผักสลัดนะ แดดเด้ แดดทุกหัวสิแตก แดดแห้งอะไรอีหลอพี่น้อง สาวขี้งอน ขี้งอนไหมพี่เด้อมาเร็ว มานี้ มาไหม มาเร็ว มามานี่ แกงห้างพี่น้อง บ๊อบบี้ แดกดี้อืมสาวขี้งอน บ๊อบบี้พี่น้อง หน้าตากับมันแต่งพี่น้อง เสื้อแต่งหน้าตาพี่น้อง นอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ยนอนหลินเนาะ นอนพักผ่อนแห้งพี่น้อง นอนนอนพี่น้อง เพื่อนเอ้ยนอนเด้อ เออนอนละเด้อ สาวขี้งอน ฝากกูไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง นี่แหละสิก่อกระทบไปพี่น้องข้างได้พี่น้อง กับหัวกันได้นะพ้นพาพี่น้อง อืม กินเตียวหักกะยาพี่น้อง หน้าดำดำโอ้ย ขอโทษด้วยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคอมเมนต์ห้ามบ่ได้ตอบเด้อพี่น้องมีแต่ลงอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วถ้าก็กดหัวใจแล้วถ้าก็ กดหัวใจรัวๆพี่น้องแต่ว่าเราตอบคอมเมนต์บ่เป็นเด้อพี่น้อง ขอโทษขอลาเด้อพี่น้องเด้อ ไปไส ถ่านมาส่ง ถ่านมาขายพี่น้อง แบกเอารถถ่านแบกเอารถ ซื้อถ่านพี่น้อง ซื้อถ่านโอ้แบกมาแล้ว
ถ่ายไว้อีก
ฮะ ถ่าน
เปิดเลย
เรียบร้อยพี่น้องซื้อถ่านนะสอบ ซื้อถ่าน เมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อยแห้งลีลอเอ้ย จะมันอยู่บ่ได้เช้าพี่น้องไปคุมื้อเฮ็ดครัวพี่น้องเอ้ย ไปคุมื้อเนาะ <coughs> นอนเลยพี่น้องมานั่งกองกันอยู่ เอา ห้องกองกัน ไปเลยพี่น้องลาพี่น้องฝากติดตามช่องสาวจ่อยก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พบใหม่คลิปหน้าสบายดีไปพี่น้องบ๊ายบาย